ขอขอบคุณเพจมินินิวะที่อนุญาตให้นำมาพากย์เสียงด้วยนะครับ มินินิวะช็อปจำหน่ายสินค้าของทำมือและกู้ต่างๆเกี่ยวทศพลและผองเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดโรงเรียนวัฒนอนุสรณ์และโรงเรียนเลิศธิดา ถุงผ้า รวมไปถึงหนังสือทศพลเพื่อนจริงหญิงไม่แท้เล่มหนึ่งสองสาม และหนังสือการดาวรักวุ่นวายของเจ้าชายทอมเกิร์ลและเจ้าหญิงทอมบอยเล่มหนึ่งสองสาม และตอนนี้ก็ได้ปล่อยการดาวเล่มสี่ออกมาแล้วมีทั้งเล่มสีและขาวดำอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะ หากมีปัญหาในการสั่งซื้อหรือสินค้ามีปัญหาร้านไม่ยืนยันออเดอร์ในสองวันหรือคำถามต่างๆสามารถทักไปสอบถามโดยตรงได้ทางเพจมินินิวะได้เลยจ้า
เช้าวันรุ่งขึ้น
วันนี้จะแข่งกีฬาสีต่อแล้ว ผลจะออกมาเป็นยังไงนะ
หือ นั่นพี่พลนี่นาแล้วก็พี่กัน ยังไงเรื่องนี้เราต้องบอกกับกัน แต่ถ้าเราบอกไปแล้วกันจะยังมองเราเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่จริงนะหรือว่า ชักจะไปกันใหญ่แล้ว
ไม่เอาน่า ตอนนี้เราสังเกตไปก่อนเถอะ
แต่แต่ว่า
<laughs> ไม่คิดว่าทุกอย่างจะคืบหน้าเร็วขนาดนี้ ถ้าไปด้วยความเร็วระดับนี้ล่ะก็ พี่กันก็จะเป็นกุญแจดอกสุดท้าย ที่เปิดประตูสู่ความเป็นหญิงสมบูรณ์แบบให้พี่ทศอย่างแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยว stop คัดค้านการชิงสุขนหามเว้ยแล้วกีฬาสีล่ะเฮ้ย
ช่างแม่มดิคะ
เอ้า คือคือ เราน่ะชชอบ ชอบตัวในตอนนี้เกินไปแล้วอะ
ฮะ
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 เฮ้
เออ แล้วมันยังไงล่ะ
เอ้าฉันก็รู้ใช่ไหมว่าเราเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงนะ
เออจริงๆคือกูลืมไปแล้วเพื่อน
แล้วดันทะลึ่งชอบตัวเองที่ดูมีหน้าอกเนี่ยมันไม่แปลกมาหน่อยเหรอ
แล้วใครจะไปรู้กับมึงวะ
เนี่ยรู้ไหมเมื่อคืนเรานั่งเลือกตั้งนานเพื่อหาที่ใส่แล้วจะไม่เผลอชอบตัวเองแต่พอแต่งหญิงแบบจัดเต็มทีไรก็เผลอออก inner ทุกทีเลยอะ
โอเคโอเคสรุปคือไม่อยากใส่ยกทรงแล้วว่างั้น
งะ
เออขอโทษด้วยนะเดี๋ยวจะใส่เฉพาะตอนแข่งเชียร์ก็ได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรเรายังจำจริตและความรู้สึกตอนใส่ได้อยู่จะไม่ทำให้ทุกคนที่พยายามดันเราต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเฮ้น้องนิดเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เปเปล่าค่ะดดีใจที่ได้ช่วยดันนะคะ
กีฬาสีครึ่งหลัง
แมตช์นี้เพื่อนแสงไม่ลงฮะ โอกาสที่จะพลิกกระดานมาถึงแล้วพวกนายพร้อมนะแล้วไอ้ทศล่ะ
พวกเราพร้อมแล้วจ้าทุกคนพยายามเข้านะทำไมเราต้องเสริมด้วยล่ะ
เพื่อนการขา ตอนใส่ชุดนักเรียนไม่สนใจจะใส่หนมนมด้วยเหรอ
ไม่เว้ย
Power up สามเท่าโว้ยถล่มมันให้ราบคาบ
พวกมึงลืมแล้วใช่ไหมว่าสามพระนอนั่นแม่งเป็นผู้ชายอะ
เอาล่ะทุกคนอย่าลืมวอร์มอัพร่างกายก่อนแข่งนะคะแล้วก็อย่าร่างกายขาดน้ำด้วยใครไม่ไหวให้รีบบอกอย่าฝืน
ได้ครับแค่เห็นอาจารย์ผมก็วอร์มแล้วฮะ
อือหือฝั่งสีเหลืองอาจารย์วีก็ไม่น้อยหน้าเลยว่ะ ที่จะเชื่อไม่ได้เรื่องพอถอดเสื้อนอกออกก็ดูมีองค์ขึ้นเยอะเลยฮะอย่าประมาทเชียวนะพวกเรา ได้ยินนะยะจริงๆคือร้อนต่างหาก จบครึ่งแรก
สกอร์ยังเท่ากับสีเหลืองเออ แต่ชักจะไม่ไหวซะแล้วอะสิ
เติมพลังกันหน่อยจ้า อย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะ
ลูกแล้วโว้ย
อะไรลูกเหรอ
ไฟพี่ไฟ
อ๋ออ๋อแล้วสรุปเอาน้ำไหมอะ
เอาก็ได้
หมดเวลาเกมเซตสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะ
เยี่ยม
สำเร็จ ในที่สุดสีเหลืองก็ไปครั้งแรกแล้ว อ้าวแพ้ซะแล้ว แล้วยังไงนะเซลฟี่ใช่ปะเดี๋ยวก่อน แสงไปไหนมาวะไปแข่งอีกสนามมาสิ ฉันมีข้อเสนอขอเปลี่ยนจากเซลฟี่กับอาจารย์เป็นให้ตูแต่งหญิงลงด้านหน้าแทนได้ไหมครั้งเดียวก็ยังดี พวกนายจะตำแหน่งเข้าไว้เดี๋ยวอีกฝ่ายมีพื้นที่วิ่งที่เหลือฉันจัดการ อ้า วิ่งจิ้มตา
โกชมพูชนะ
สีฟ้าพร้อมเพียงนำเลี้ยวชิวแชมป์ อีกนิดเดียวนะทุกคนสู้ๆ
ไอ้ครับ
หอมหอม ป้ายน้ำฟ้าคามสดใสชนะสีฟ้าสู้
เช็ดแว่นแป๊บ มันเนียนได้ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
<laughs> หนูสอนวิธีแท็บไปนะ แต่ก็ใช่ว่าจะเนียนได้ทุกคนนะ
เหลือแข่งชักเกยอร์อีกหนึ่งนัด ตามอยู่อีกแค่คะแนนเดียว แต่นักกีฬาส่วนใหญ่ของสีเราไม่มีแรงเหลือแล้ว คนที่พอลงได้ มีไม่พอแน่
รวมเราเข้าไปด้วย
ๆทศ ว่าแต่แขนนายจะไหวแน่เหรอ
ก็น่าจะเยอะกว่าเจนวีนิดนึงนะ
เออ เยี่ยม เอางั้นก็ได้
แต่ถึงจะน้อยนิดแต่เราอยากช่วยสู้ถึงที่สุด เราจะชนะไปด้วยกัน ถ้าชนะเกมนี้พวกเราก็ชนะเลิศแล้วพวกเราดื้อสุดแรงเกิดไปเลยเอ๊ะฮะ ทุกคนเราไม่ไหวแล้ว
อ่าให้หมดแรงซะแล้วใครจะเป็นลม
สีฟ้าชนะ
อ้าว แบบนี้ก็คะแนนเท่ากันเป๊ะ แล้วจะยังไงต่อล่ะเนี่ย
ก็ต้องมีไทเบรกยังไงล่ะ และกีฬาที่เรานำมาใช้ในการไทเบรกก็คือ วิ่งเปรี้ยวและไม่ลายวิ่งเปรี้ยวธรรมดาธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นวิ่งเปรี้ยวแบบดวงเดี่ยวหวังอ้องหวัง
ก็คือจะวิ่งไล่กันแค่สองคนโดยไม่เปลี่ยนไม้
มันก็วิ่งไล่จับดีๆเองนี่นา แปลว่านักกีฬาที่จะลงแข่งในนัดนี้ จะเป็นผู้ชี้ชะตาผลแพ้ชนะสุดท้าย
ให้ฉันจัดการเอง
เอางั้นเหรอ
ก็ตามสถิติเรื่องกีฬาฉันไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว ถ้าไม่ติดว่ามีไอ้บ้าคนหนึ่งออกมาทุบสถิติหน้าตาเฉยอะนะ
จะบอกว่าตอนวัดสถิติเจ้าตัวไม่ได้เอาจริงเลยงั้นเหรอ
งั้นมั้ง ก็คนที่ทำสถิติเกินเกณฑ์ได้ เขาก็ให้คะแนนเต็มทุกคนนั่นแหละ หมอนั่นน่ะ ก็ไม่ใช่พวกที่ชอบทำลายสถิติเอาไว้อวดใครอยู่แล้ว คราวนี้มายื่นเงื่อนไขแต่งหญิงลงแข่งแทนโซฟี่แล้วล่ะ แบบนี้ที่อุตส่าห์ลงทุนปกป้องอาจารย์มาตลอดก็เสียเปล่านะสิ
ว่าตามตรง ฉันก็ไม่คิดแล้วนะว่าพวกนายจะไล่ตามฉันทัน ประมาทเกินไปจริงๆ แต่ต่อให้ปกป้องอาจารย์ได้ แต่ถ้าปกป้องชัยชนะของสีไม่ได้ก็เท่านั้น อาจารย์ครับ ยิ้มหน่อย กัน พวกเราเองก็ซีกันมานาน นายคงไม่โกรธฉันใช่ไหม ในการแข่งขันสุดท้ายนี้ ฉันจะบดขยี้นายซะ
ฉันจะไปโกรธนายได้ยังไง ถ้าฉันเป็นฝ่ายบทขยี้นายซะเอง นายก็คงจะไม่โกรธฉันอยู่ดีนั่นแหละ
อ่า นั่นสินะ เออมีแต่ภาพผู้ชายละ
แต่งค่ะ
เท่สุด
พวกนายนี่ออกมาตัดมูดได้จังหวะจริงๆเลยนะ
งั้นพวกเราจะช่วยเชียร์ให้เต็มที่เลย
ๆเออหาเหลืออะไรก็บอกได้นะ
แค่ใจก็พอแล้วน่า
เหรอ โอเค ถ้าแค่นั้นก็ได้เลยจะเชียร์อย่างสุดกำลังเลยล่ะ
ทศ
อืม อะไรหรอ มีแผนแจ่มๆใช่เปล่า
นายมีอะไรอยากพูดอีกสินะ
เอ๊ะ
ปกติเวลานายมีอะไรในใจ นายมักจะชะงักแป๊บหนึ่งทุกทีนี่นา เร็วนี้ก็เป็น
งะ จริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่อยากให้การชนะแค่นั้นเอง อืม ก่อนหน้านั้นน่ะ เราไม่คิดเลยว่ากีฬาสีต้องจริงจังอะไรเบอร์นั้นเลย แค่สนุกก็พอแล้ว แต่พอได้ลองทำอย่างเต็มที่ พยายามกับทุกคนอย่างจริงจัง กลับสนุกยิ่งกว่า ทุกสิ่งที่ทำมามันมีความหมายที่ไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วผ่านไปเฉยๆ อยากให้ผลลัพธ์ที่เราสร้างมาสำเร็จผล แต่พอคิดได้แบบนั้น มันก็รู้สึกไม่อยากแพ้ขึ้นมา เรารู้แหละ เรามีแค่หน้าที่เชียร์ มันกดดันนักกีฬาแบบนี้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่เพราะงั้น ถ้ามีอะไรที่ช่วยให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นสักนิด ก็บอกเราได้นะ เราจะช่วย งะ
<laughs>
ขำอะไรของนายน่ะกัน
โทษทีโทษที ไม่ได้ตั้งใจจะขำนะ <laughs> แค่บังเอิญไปนึกถึงเรื่องตอนสมัยม สี่ ขึ้นมาน่ะ นายน่ะไม่ได้เปลี่ยนไปจากตอนนั้นเลยนะยกเว้นเรื่องผมยาวน่ะนะ
อะไรกันล่ะนั่น แล้วมันดีหรือไม่ดีล่ะเนี่ย
ไม่รู้สินะ แต่สิ่งที่รู้คือไอ้สิ่งที่ช่วยให้ชนะน่ะ ไม่ต้องไปกังวลมันหรอกนะ เชื่อมือฉันได้เลยฉันไม่แพ้หรอก
การแข่งนัดสุดท้ายที่จะตัดสินผู้ชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ขอให้นักกีฬาทั้งสองสีเข้าประจำจุดสตาร์ทและเริ่มการแข่งขันณบัดนี้ ขณะนี้การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้เริ่มไปแล้วเกือบนาที และผู้ที่กำลังไล่กวดเข้าไปใกล้ทุกทีนั่นก็คือ สีเหลืองครับ
หา ไม่ไหวจริงๆเหรอเนี่ย
อย่างไรก็ตามหน้าที่ของเราการเชียร์ก็ถือตัวอย่างที่เราสร้างมา สู้คนนะกัน
เจ้าแสงมาเร็วกว่าเรานิดหน่อยจริงๆด้วย แต่ว่าเราก็ยังมีทางชนะอยู่ ต้องทนไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ เพื่อพวกเราทุกคน เพื่อพวกเรา เพื่อทุกคนงั้นสิ สุดท้ายก็ไม่ลืมกำพืชเดิมๆเลยนะ
เอาหน้าเอาหน้า สุดท้ายโครงการนี้ก็มาจากรากฐานของความต้องการของอัวเองนั่นแหละ ถึงจะบอกว่าทำเพื่อทุกคน แต่เราก็ทำเพื่อทุกคนจริงๆไม่ได้หรอก เรื่องหนังลือเป็นคนบอกอัวเองไม่ใช่หรือไง
บัดนี้สีเหลืองกำลังจะไล่ทันแล้ว
เพราะงั้น
แย่แล้ว สีเหลืองลื่นขณะที่กำลังจะเลี้ยวครับ
ลงแข่งติดต่อกันแบบนั้นร่างกายคงถึงขีดจำกัดแล้วล่ะนายล้มลงเมื่อไหร่ก็จบแล้ว
เพราะงั้นทำเพื่อใครสักคนก็พอ อย่ายอมแพ้นะ แสง
สีเหลืองล้มไปแล้วครับ จบการแข่งขันแชมเปี้ยนคือ สีเหลือง
เฮ้ยชนะแล้วโว้ย
ทำเพื่อใครสักคนอย่างนั้นเหรอขอโทษนะทุกอย่างจบแล้ว
และหลีที่ได้รับเลือกเป็นดรัมประจำพาเหรดของปีนี้ก็คือหลีของสีเหลือง และนี่คือดรัมเมเยอร์ตัวแทนของโรงเรียน อาจารย์นะคะผอ
Excuse me
ในฐานะที่สีเหลืองเป็นผู้ชนะ ขอให้ฉันพูดอะไรสักหน่อยนะคะ
ห้องเตรียมตัวในวันเดินพาเหรด
เออ
ถ้าทำเพื่อใครสักคนเราจะบังสีเหลืองไว้เผื่อเดินพาเหรดแบบธรรมดาเอาไว้ทำไม ทำไมถึงไม่ดันทุรังให้ถึงที่สุดล่ะ
ก็ถ้าไม่ทำแบบนั้น พวกลือเองก็ไม่มีเหตุผลเข้าพยายามสุดตัวใช่ไหมล่ะ การทำเพื่อใครสักคนน่ะมันตั้งเป้าหมายง่าย แค่ตั้งใจทำในส่วนของตัวเองให้เต็มที่ เอาละเอาละพาเหรดจะเริ่มแล้วนะ ถ้าพวกลือได้แสดงความตั้งใจนั้นให้ทุกคนได้เห็น ครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่จะพาพวกเราทุกคนไปด้วยกัน ต่อไปจะเป็นขบวนจากโรงเรียนชายล้วนวัฒนอนุสรณ์ครับ ฟังไม่ผิดครับ โรงเรียนชายล้วนผอ.อยากนำเสนอวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนใช่ไหมคะ และที่คัดจากกีฬาสีเพราะอยากมั่นใจว่าเด็กพวกนี้มีศักยภาพมากพอที่จะเชิดหน้าชูตากับโรงเรียน แต่ในกีฬาสีครั้งนี้ เด็กพวกนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทุ่มเทและตั้งใจกับมันแค่ไหน หากจะตัดสินผลจากเรื่องนั้น เด็กพวกนั้นก็สมควรรับชัยชนะเช่นกันค่ะ แต่ได้มาเดินเพราะเรื่องนั้นมันก็ยังไงไงอยู่นะครับ งั้นพวกเราจะพยายามกันเพื่ออะไรล่ะ มันก็เพราะพวกเราได้แสดงความสามารถและความตั้งใจให้เป็นที่ยอมรับได้ไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นตั้งใจเดินนะ อย่าเสียแรงที่อาจารย์วี่เชื่อใจพวกเราละ ครับครับ
จะว่าไปได้ยินมาว่าพี่แสงเนี่ย แสดงศักยภาพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยนะ เอ๊ะ หรือว่าอาจารย์วีวีกับพี่แสงจะมี something อะไรหรือเปล่าหรอคะ
นายวรนิตคะ นี่อยู่ระหว่างพาเหรดนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจก็พักข้างแถวก่อนได้นะคะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความงดงามของพาเหรดโรงเรียนแล้วแล้วใช่ไหม
อีหยังละว่านั่นน่ะ
ได้เวลาควิกสนุกสนุกแล้ว
จู่ๆพอตากีเผาลงมาแจมในพาเลทเฉย บ้าบอที่สุด สรุปจะเชิดหน้าชูตาโรงเรียนหรืออะไรกันแค่นะครับแบบผมไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะคนหล่องงอ่ะ
ในหมู่ดำทั้งสี่คนนี้ มีหญิงแท้เพียงคนเดียว ใครกันนะที่เป็นหญิงแท้ ตั้งใจเดินกันหน่อยสิโธ่
พาเหรดก็สำเร็จอย่างงดงาม ขอบคุณนะทุกคน
ไม่ค่อยมีใครโหวตใจเลยนะฮะ <laughs> ทำไม